เตรียมจัดงานวิ่ง Good Guy Run ปีที่ 3 ในคอนเซปต์ไม่ทำไม่ทนไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือสำนักงานปปช.องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทย และภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรม Good Guy Run ปีที่ 3 รวมพลังวิ่งเพื่อส่งเสริมความดี ร่วมรณรงค์ต่อต้านการทุจริต เพื่อเชิดชูคนดีมีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นต้นแบบของสังคม ในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ณ สะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ โดยผู้ที่สนใจค่ะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Good Guy Run
ก็ เราก็ต้องจะรณรงค์นะครับ เราจะรณรงค์สร้างการรับรู้นะครับ มาร่วมกันออกกำลังกาย แล้วก็สร้างการรับรู้ถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญของประเทศเรานะครับ เราจะต้องไม่ทำไม่ทนไม่เฉย แล้วรวมพลังกันในการต่อต้านการทุจริตนะ แล้วก็มันก็จะสอดคล้องกับในระยะเวลาอันใกล้ที่จะติดกันเนี่ยก็จะเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับ ซึ่งเราก็หวังว่ากิจกรรมการวิ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่งกิจกรรมในการรณรงค์ที่สำคัญนะฮะที่ต่อไปจะจัดทุกปี ตอนนี้เราก็จัดเป็นปีที่ 3 เราเว้นไป 2 ปีในช่วงโควิดครับอันนี้ก็กลับมารณรงค์กันใหม่นะ อันนี้ก็จะมีวิ่ง 13 กิโลนะครับ มี 5 กิโล แล้วก็เดินวิ่ง 2 กิโล มี 3 ประเภทนะครับ ซึ่งทางสมาพันธ์ได้เป็นช่วงกำหนดร่วมกันกับเราครับ แล้วก็พื้นที่ที่วิ่งก็สะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ ซึ่งเป็นสะพานที่สวยงามสำหรับคนที่วิ่ง 13 กิโล ก็จะวิ่งผ่านเส้นทางนั้นนะครับ เราก็คิดว่าในเส้นทางด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีการจัดกันเท่าไหร่เราก็หวังว่า จะเป็นการ เร่งเร้าให้คนอยากจะมาร่วมออกกำลังกายกับเราครับ เราก็ทราบดีว่ามีการวิ่งทั่วประเทศจำนวนมากมาย แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่ามาวิ่งครั้งนี้นอกจากได้ออกกำลังกายนะครับ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว แต่วัตถุประสงค์หลักก็คือได้มาช่วยกันรณรงค์สร้างการรับรู้ให้ความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นปัญหาที่ยังกัดกินประเทศของเรานะครับ ให้มันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมื่อมีการรับรู้มากขึ้น ปัญหาก็จะลดน้อยลง ประเทศของเราก็จะเป็นประเทศที่น่าอยู่น่ามาลงทุนนะครับ คนไทยก็จะมี มีความสุขนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ทางสสส.กับทางสมาพันธ์นะครับ ท่านเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ท่านก็มีทีมงานที่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการวางมาตรการต่างๆ เราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ การให้ข้อมูลกับผู้ใช้รถใช้ถนนหนึ่งเราไม่ต้องการที่จะไปขัดขวางอุปสรรคในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับ แต่เราก็ต้องระวังในเรื่องความปลอดภัยของคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งสมาพันธ์กับทางสสส.นั้น อย่างที่ผมเรียนครับ ท่านชำนาญครับ ท่านจัดมาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ อันนี้เป็นครั้งที่2ในเส้นทางนี้ครับ ผมเชื่อว่าบริบทจากครั้งที่แล้วก็จะมาใช้ในครั้งที่นี้เพื่อทำให้การเตรียมงานนะครับ การเตรียมงานวิ่งนั้นครบถ้วนสมบูรณ์มีความปลอดภัยทุกคนได้รับความสุขสนุกสนานวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาครับก็มาร่วมรวมพลกัน แล้วก็เริ่มปล่อยไปครับ ทั้ง 3 ประเภทนะครับ พอปล่อยเสร็จก็จะมาจัดกิจกรรมกันที่นี่อีกนะครับ ที่ลานเราก็ใช้ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง สลากกินแบ่งสำนักงานสลากกินแบ่งใช้สถานที่ในการจะรวมพลและการจัดกิจกรรมหลังจากการวิ่งนะครับ